นะคะผมเห็นไหมเขามีไอดอลเป็นอาจารย์บัณฑิตนะคะอาจารย์บัณฑิตนี่กล้ามเดี๋ยว
เออ ใช่ อืม
อ่ะมีไหมมีไหมคำถามมีไหมคะอ่ะครูลืมชงกาแฟครูขอตัวไปชงแป๊บ
<laughs> ขอห้าแสนโอเคได้
อ่าเดี๋ยวนะมีคำถามนะคะมีน้องถามตอนต้นไลฟ์ว่าใช้ชื่อเล่นสมัคร
ดีมาก
TikTok ไม่สามารถเบิกรายได้ได้มีอ๋อเมื่อกี้คุณจิ๊บนะคะคุณจิ๊บเดี๋ยวเขาให้เขาทักส่วนตัวมาเพราะว่าอธิบายไปพี่จิ๊บเขาไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวคงต้องส่งภาพต้องส่งภาพมาให้ดูเนาะ
อืม
เราไปด้วยเราไปด้วยค่ะไปไหมนะคะทุกคนเราจะไปที่หนึ่งแสนกันไปไหมสู้ไหมคะ
มีคำถาม พี่เพิ่งมาเล่นได้อาทิตย์เดียวอยากมีปุ่มถามตอบทำไงครับอ๋อปุ่มถามตอบทำคลิปไว้แล้วเด้อ คิว แอนด์ เอ พี่มอลลี่ นะฮะผมทำคลิปไว้แล้วในช่องทาง inbox เด้อเดี๋ยวส่งคลิปให้นะครับไม่เอ่อง่ายๆง่ายๆปุ่มถามตอบเนาะแต่อธิบายไปมันไม่เห็นคลิปเนาะก็เลยต้องนะทาง inbox แล้วผมส่งเป็นคลิปให้แม่ปุ้ยก็มีไอดอลคนเดียวกันโอ้ขอบคุณครับแม่โอเคอ่ะ
นำเพลงใน YouTube ใช่ไหมนำมาลงใน TikTok ได้ยังไงนะคะเพลงใน YouTube ให้วิธีการโหลดโหลดคลิปใน YouTube ครูทำไว้แล้วครูทำไว้แล้วนะแต่ใครหลายๆคนนะที่ถามว่าครูคะเอาคลิปใน YouTube มาลงในช่องตัวเองผิดไหมคะหรือทำได้ไหมคะเพราะว่าคนอื่นเขาทำกันนะคะครูจะบอกตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วมันคือคลิปของคนอื่นโอเคไหมคลิปใน YouTube คือคลิปของคนอื่นไม่ใช่หน้าเราเราไม่ได้เป็นคนทำจริงๆแล้วไม่ควรนะคะไม่ควรเอามาลงถึงแม้จะได้ยอดวิวสูงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะช่องคุณจะมีปัญหานะคะฉะนั้นไอ้ที่ครูทำวิธีว่าโหลดคลิปยังไงเนี่ยก็คือแค่ไปตัดเอาเพลงคุณนึกออกไหมไปตัดเอาเพลงมาใช้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าให้เราเป็นต้นฉบับในเพลงนั้นคือเอาเพลงอ่ะตัดเป็นท่อนมานะคะให้เรามาตัดต่อแล้วเรามาใช้ในนี้โอเคป่ะแต่ถ้าเกิดวิธีการที่จะไปเอาเขาเรียกว่า ไปเอาคลิปเขาแล้วมาลงเลยเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำไม่แนะนำนะโอเคเปล่า ค้าง ค้างไหม ค้างไหมคะ
มาแล้วไม่ไม่ค้างครับ
มีคำถามอะไรอีกไหมทุกคนนะคะมีคำถามอะไรอีกไหม
inbox คือกดติดตามนะครับใช่ครับพี่มอลลี่ครับ inbox ก็คือกดติดตามแล้วก็ถามที่ข้อความนะครับ
อ่านั้นนั้นให้ให้ครูอิดดี้ฝากฝากเรื่องเขาเรียกอะไรนะฝากเรื่องการตั้งเป้าหมายดีกว่าฝากเรื่องการตั้งเป้าหมายว่าเราควรตั้งแบบไหนยังไงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ที่ดีค่ะ
โอเค อันนี้อันนี้มันลึกมาก เดี๋ยวอธิบายเข้าใจสั้นๆ ก็หลักการตั้งเป้าหมายทุกคนฟังดีๆ ตั้งให้มันใหญ่ไปเลย ไม่ต้องตั้งเล็ก การทำใหญ่กับทำเล็กมันคือการทำเหมือนกัน ทำทั้งทีอ่ะ ต้องทำให้มันใหญ่ๆ เพราะถ้าเราตั้งแค่เล็กๆ พอเราไปเดินถึงตรงนั้น มันมันไม่ได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา การที่เราตั้งเป้าหมายใหญ่ เราไม่รู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้ เมื่อเราตั้งเป้าหมายใหญ่แล้ว การลงมือทำของเรา มันจะไม่เหมือนเดิม ฟังไปด้วย ขายของไปด้วย โอเคครับ การลงมือทำของเราจะไม่เหมือนเดิม และเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราอ่ะมีศักยภาพมากกว่านี้ ศักยภาพเยอะมาก ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายนั้น มันอยู่ที่การตั้งเป้าแค่นั้นเอง โอเค ถ้าเกิดว่าผมจะตั้ง หกหมื่น ก็ได้นะ ภายในสิ้นเดือนเนี่ย แต่ผมก็ก็รู้ว่าผมทำได้ หกหมื่น ผมตั้งแสนไปไม่ไม่ดีกว่าเหรอ เฮ้ย แต่ว่าตั้งแสนไปเนี่ย มันมันท้าทายกว่าไงคุณนะ มันท้าทายศักยภาพในตัวเรากว่า
ใช่ ใช่
อืมตั้งตามจริงจะตั้งหกหมื่นก็ได้นะ
ใช่
แต่รู้ว่ามันถึง อืม นะครับ ถ้าเราจะไลฟ์ไม่ควรไลฟ์เวลาเดียวกับครูใช่ไหมเพราะนั้นอ๋อ ใช่ใช่ครับ อย่าไลฟ์ชนกับครูเด้อ เดี๋ยวไม่มีคนดู <laughs> ใช่นะครับ อ่ะ ต่อก็นั่นแหละ ตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่ๆไปเลย เราจะได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา และตั้งเป้าหมายใหญ่กับเป้าหมายเล็กมันคือการทำเหมือนกัน เหมือนเรายิงธนูอ่ะ ยิงเป้าธนูอ่ะ ทำไมนักธนูจะต้องเล็งให้มันสูงกว่าเป้า เพราะกว่าที่ธนูจะไปถึงเป้า มันโดนแรงโน้มถ่วงของโลก ดึงลูกธนูลงมา แล้วมันก็จะปักตรงเป้าพอดี ปั้ง แต่ถ้านักธนูเล็งให้มันตรงเป้าเลยนะ เมื่อมันไปถึงเป้า มันจะถูกแรงโน้มถ่วงลงมา มันจะเลยเป้านิดนึง เหมือนกัน โอเคครับแม่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นการลงมือทำ กว่าเราที่จะเดินไปถึงเป้าหมายเนี่ย มันจะโดนอะไรก็ไม่รู้ ดึงเราค่อยๆลงมา ดึงเราค่อยๆลงมา เห็นไหม มันมี มันเป็นทุกคน แล้วเราก็ จะยังไงล่ะ ก็จะไม่ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ สรุปคือ ตั้งเป้าใหญ่ให้เยอะๆ ดีกว่าตั้งเป้าหมายเล็กครับผมคุยนะ อืม แล้วคุยนะล่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าถูกต้องเลยนะคะครูก็สนับสนุนการตั้งเป้าหมายใหญ่เพราะว่าเมื่อเราตั้งเป้าหมายใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบโหเฮ้ยมันจะได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะนั่นแหละมันจะเป็นแรงผลักแต่ถ้าคุณตั้งเป้าหมายเล็กๆนะคะมันจะทำให้เราเขาเรียกง่ายๆเราจะท้อง่ายค่ะเราจะไปไม่ถึงนะจริงๆแล้วใครบางคนชอบคิดว่าเฮ้ยครูขอตั้งน้อยๆไว้ก่อน
อืม อืม
ขอตั้งน้อยๆไว้ก่อนเดี๋ยวมันไปไม่ถึงแล้วมันรู้สึกไม่ดีนั่นแหละมันมันไปไม่ถึงตั้งแต่คุณคิดแล้วค่ะอันนี้เรื่องจริงนะจากประสบการณ์จริงนะคะทำไมอ่ะเมื่อกี้เนี้ยตอนแรกครูจะตั้งเป้าหมายอยู่ที่ห้าหมื่นนะครูจะตั้งเป้าหมายอยู่ที่ห้าหมื่นแต่พอครูเห็นครูอิดดี้ตั้งครูตั้งมั่งนะคะครูตั้งมั่งเลยหนึ่งแสนและถามว่าครูจะไปถึงได้ไหมเมื่อครูตั้งครูมองเห็นภาพตัวเองว่าครูทำได้นะคะเดี๋ยววิธีการมันมาแล้วพวกคุณคอยดูว่าครูจะทำได้ไหมครูประกาศเป้าหมายเลยนะและนี่นี่คือการเขาเรียกว่าตั้งเป้าหมายและ
ครับ
สร้างแรงผลักดันให้กับตัวเองนะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะทำอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าคุณไม่สามารถแจ้งสร้างแรงผลักดันให้ตัวเองได้ด้วยการประกาศเป้าหมายเนี่ยนะคะให้คุณเก็บมันไว้ในกล่องของขวัญโอเคไหมให้คุณเก็บมันไว้ในกล่องของขวัญแล้วดูมันทุกวันค่ะดูมันทุกวันแต่ตั้งให้สูงนะตั้งให้สูงนะคะแต่ไม่ต้องบอกชาวบ้านเขาเพราะอะไรคะเวลาที่บอกชาวบ้านเขามันจะมีนะคะมีรถดับเพลิงมีนักดับฝันมีเยอะแยะมากมายเลยฉะนั้นคุณจะท้อง่ายคุณจะเลิกง่ายแต่ครูแอนนาเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยกลัวเรื่องพวกนี้นะคะเมื่อไม่กลัวแล้วเราก้าวข้ามแล้วเรานี่อย่างนี้เลยค่ะประกาศเลยค่ะถือว่าเฮ้ยถ้าเกิดครูแอนนาทำไม่ได้สิ้นเดือนนี้ครูแอนนาทำไม่ได้นะไม่ได้แล้วค่ะโอเคว่ามันเป็นแรงผลักนะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายทุกคนต้องตั้งแบบนี้ค่ะมันไม่ได้บอกให้เครียดครูแอนนาไม่เครียดเลยทุกคนเห็นไหมและหลายๆคนครูไม่อยากให้เครียดในเรื่องของการตั้งเป้าหมายพอเมื่อเราตั้งแล้วเรามองให้มันเป็นเกมค่ะมองให้มันเป็นเรื่องสนุกเออเฮ้ยมีความสุขว่ะเฮ้ยเกมนี้มันจะไปยังไงต่อวะนะเราต้องคิดแบบนี้ค่ะแล้วคุณจะถึงมันได้ง่าย จริงไหมครูดี้
จริงจริงครับจริงครับ
ครูดี้เหมือนจะง่วงแล้วนะคะครูดี้เหมือนแบบประมาณว่าเออ
อืม ใช้พลังงานเยอะ ใช้พลังงานเยอะจริง จะต้องไปฟิตเนสอีกแล้วเนี่ยเพราะว่ามันใช้ทั้งพลังสมองตั้งใจแรง มันเยอะจริง <laughs> เหมือนจะหาวสองครั้งแล้วนะเนี่ยต้องไปกินน้ำ
อ่าโอเคนั้นนั้นมันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วโอเคไหมเพราะว่าไหนจะต้องบอกเลยวันนี้นะทั้งเน็ตด้วยนะเน็ตทั้งของครูและครูอิดดี้ก็มีปัญหานะคะมันก็อันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญนะเวลาที่พวกคุณเห็นอะไรหน้าจอแบบเนี้ยให้คุณเอามันไปเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยฉันจะทำอะไรให้คุณภาพเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างวะมันต้องทำอะไรบ้างวะโอเคป่ะเอาไปปรับของตัวเองนะคะ
<laughs> หมดละ
แล้วครูเองครูก็ต้องปรับเหมือนกันทุกครั้งที่ครูไลฟ์สดนะคะมันเกิดอะไรขึ้นเราก็เอามาปรับทุกครั้งนะคะแล้วเราจะได้ไลฟ์ที่มีคุณภาพโอเคป่ะ อ่ะครูเอ็ดดี้ฝากฝากทิ้งท้ายให้กับให้กับเอ่อทุกคนหน่อยให้กับเพื่อนๆเราที่มาอยู่ตรงนี้ทิ้งท้ายนิดนึงขอคีย์แพงสักสักหนึ่งคีย์
คีย์แพงทั้งหนึ่งคีย์ก็เริ่มต้นที่จุดจบครับทุกคน อยากให้ทุกคน อยากให้คนเขากล่าวถึงเราอะไร เราก็จงทำสิ่งนั้น แค่นี้แหละครับ แค่ <laughs> คีย์แพง
ขออีกรอบ
<laughs>
ขออีกรอบหนึ่ง
บางคนไม่เก็ตก็คือเริ่มต้นที่จุดจบเราเนี่ยอยากให้คนพูดถึงเราแบบไหน เมื่อเราที่ไม่ได้ เมื่อที่เราไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้วอ่ะ เราก็เราก็ทำสิ่งนั้น แล้วก็จงเป็นคนนั้น เราก็จงเป็นคนนั้น ทำสิ่งนั้น เริ่มตั้งแต่วันเนี้ย อืม
นะคะ
นั่นแหละครับ
ครูอิดดี้หมายถึงว่าเราอยากเป็นคนแบบไหน
อือฮึ
เราต้องทำตัวแบบนั้นตั้งแต่วันนี้เลยนะ เรามองไปที่จุดจบ จุดจบหมายถึงว่าปลายทางของความสำเร็จอะเรามองเราต้องมองภาพตัวเองให้ชัดให้เห็นให้ชัดว่าเราจะเป็นแบบไหน เสร็จแล้วเราเริ่มทำตัวเองวันนี้ให้เป็นแบบนั้นเลยนะ
ครับ
เป็นคนที่ใช่เลย
อืม
เมื่อภาพเราชัดนะคะ ภาพในหัวเราชัด มันจะเกิดวิธีการ มันจะเกิดแรงผลัก มันจะเกิดความรู้สึกที่ทำให้เกิดการลงมือทำ แล้วคุณจะทำให้ตัวเองเป็นภาพนั้น ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่จริงครูแอนนาใช้เรื่องนี้มาตลอดเลย และคนสำเร็จหลายๆท่านก็ใช้เรื่องนี้นะคะ อย่างต้องบอกเลยเล่าเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้เอง ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เองนะ ที่ครูแอนนาเชื่อไหมว่าครูแอนนามีผู้ติดตามอยู่สาม สามหมื่นแปดพอดีเลยนะ เมื่อวานนี้นะคะครูแอนนามีผู้ติดตาม
ครับ
สามหมื่นแปดพัน พอดีเลย และสิ่งที่ครูแอนนาคิดไว้ในหัวเลยนะคะ ก่อนจะลงคลิปเมื่อวานเนี้ยครูแอนนามองภาพตัวเองว่าเมื่อฉันลงคลิปนี้แล้วคลิปนี้จะเป็นที่รู้จักคลิปนี้จะมีคนดูฉัน คลิปนี้จะเป็นคลิปไวรัลที่ทำให้ฉันมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น และถึง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น อย่างรวดเร็วนะคะ ครู ครูมองภาพตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วครูก็ดีใจไปแล้วด้วยนะคะ ดีใจไปแล้วว่ามันได้ แล้วคุณเชื่อไหมว่าพอครูลงไปปุ๊บนะคะ คลิปเนี้ยตอนนี้ยังวิ่งอยู่เลยค่ะ ยังเป็นคลิปไวรัลอยู่เลย แล้ววันนี้ครูขึ้นมาทั้งหมด ก่อนที่ครูจะมาขึ้นไลฟ์นะคะ มันมาเจ็ดร้อยคน มันมาเจ็ดร้อยคนจากการจากคลิปนั้นนะคะ ซึ่งอาจจะเนี่ยตอนนี้มันวิ่งเนี่ยตอนนี้นะคะ วิ่งอยู่ตลอดเลยนะคะ โอเคไหมนะคะ ฉะนั้นครูเลยกล้าที่จะตั้งเป้าหมายหนึ่งแสนเหมือนครูอิดดี้เลย
จัดไปครับ
อ่าอ่าโอเคนะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะคะ ทุกคน งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะ ถ้าไม่มีคำถามแล้ว ถ้าไม่มีคำถามแล้วครูนะ ให้ครูเอ็ดดี้ลาไปก่อน โอเคป่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เจอกันในช่องนะครับ ขอบคุณครูแอนนา ขอบคุณลูกศิษย์ทางนั้น
ขอบคุณ
แล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนทางนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่รอบหน้าแน่นอนครับ
ขอบคุณครู ขอบคุณครูเอ็ดดี้เช่นเดียว
<laughs> ครับผม
ร่วมกันสร้างโลกไปด้วยกัน ร่วมกันเปลี่ยนแปลงโลกไปด้วยกันค่ะ
ครับผมจัดไปครับ เอ่อ กดตรงไหนล่ะเนี่ย หึ คุณแอนนาผมต้องกดตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเอาออกให้เดี๋ยว
อ่ะ มาแล้ว เดี๋ยวนะ เป็นยังไงทุกคน สูสีขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่มหาหลายๆเยี่ยมมากครับลูกแม่มนาปุยขอบคุณหลายๆฮะพีทุ่มสุดโตขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่มหากระโดดไปมา <laughs> กระโดดไปมาเสียงอามายังเสียงเสียงมายัง โอเคเสียงมายังทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้เสียบไมค์นะ เสียงมาแล้วบ่ครับสุดยอดมาแล้วค่ะโอเคฮะ บาสรอค่ะขอบคุณค่ะแม่ฝนก็ มันอยู่ในห้องเนาะฝนตกแล้วก็แอร์มันอยู่ในห้องไงเดี๋ยวผมต้องออกไปเดินข้างนอกแล้ว มีจะไปฟิตเนสด้วยสักหน่อยก็วันนี้ทุกคนขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อนะฮะขอบคุณแอดมินสายไหมนะของมาถึงแล้วเดี๋ยวเย็นนี้รีวิวให้ <laughs> เดี๋ยวเย็นนี้นำเสนอให้ ได้แล้วนี่ไง กินกินกินกันหวัดโอเคครับผมติดสอนครับครูเชียร์ครูไม่ทันไม่เป็นไรครับพี่เควินของพี่เควินบักม่วงแผ่นทรงมากกับฮอลแล้วเด้อสุดยอดครับครูขอบคุณครับพี่เอ็ดสวัสดีมาแล้วพี่วันนี้มาแล้วเสียนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่จ๋าเช่นเดียวกันเด้อขอบคุณ พี่มหาเช่นเดียวกันของพี่ ของพี่เควินกับของแอดมินสายไหมมาแล้วเด้อขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกินเป็นมะม่วงแผ่นกับแยมใช่ไหมฮะ เพิ่งไลฟ์สดเสร็จจ้ามาช้าอ๋อโอเคตามแม่ปุ้ยไปเด้อจ้าโอเคครับแม่นะครับพี่โสสวัสดีครับพี่โสนะฮะสวัสดีพี่วีนะฮะผมโอเคตอนเย็นเจอกันนะทุกคนสามทุ่มสามทุ่มเด้อ เดี๋ยวจะมีคีย์แพงให้เหมือนเดิมผมขออนุญาตไปอ่านกินข้าวก่อน <laughs> หิวเข่าอีหลี นะฮะขอบคุณครับครูเพชรสวัสดีครับพี่เพชรละเอียดอยากได้ว่าแบบแสบเลยเป็นผลไม่ใช่ไม่ใช่แยมเอาผสมน้ำร้อนกับเอา <laughs> ขอโทษครับยังไม่ได้อ่านเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเด้อเดี๋ยวพอกันมือแรงขอบคุณของขวัญจากพี่มหาจากแม่ฝนจากแอดมินไซไหมจากพี่เควินจากทุกๆคนเด้อครับเด้อนะฮะเดี๋ยวขอบคุณเจอกันเมื่อแรงเนี้ยสามทุ่มให้ครูไปพักข่าวขอบคุณหลายๆครับผมนะฮะเดี๋ยวพอกันมือแรงพอกันมือแรงนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันเมื่อแรง เดี๋ยวเจอกันเมื่อแรงนะฮะเดี๋ยวเจอกันเมื่อแรง สบายดีคุณสบายดีครับคุณหอนด้วยครับขอความเป็นผลมาปุ๊บล่าปั๊บ <laughs> โอเคได้เจอกันเมื่อแรงครับสบายดีคุณสบายดีครับ และบ๊ายบายครับ บ๊ายบายพอกันเมื่อแรงครับ